สวัสดีค่ะทุกๆท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องอ่านดวงสไตล์ตั๊กแตน ช่องที่จะทำให้การดูดวงไม่เครียดอีกต่อไป และได้รับกำลังใจดีๆกลับไปในทุกๆวันนะคะ วันนี้จะพาทุกท่านเข้าสู่ช่วง Pick a Card ในหัวข้อทำอย่างไรถึงจะสำเร็จตามเป้าหมายที่วางไว้นะ ตั้งจิตอธิษฐานให้ดีนะคะ แล้วเลือก หน้าการ์ดมาหนึ่งใบนะ จากหนึ่งทางซ้าย สองตรงกลาง และสามใบทางขวาสุดนะคะ เดี๋ยวเรา จะมาดูกันว่า ไพ่อยากจะบอกอะไรและให้คำแนะนำอะไรกับคุณนะ ถือว่าคุณโชคดีนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปอันนี้นะ เพราะว่าคุณจะได้รู้แนวทางล่วงหน้าเอาไว้นะคะ แล้วก็เอามาปรับเปลี่ยนใช้ กับ สถานการณ์ปัจจุบันของตัวคุณให้สำเร็จได้ถึงเป้าหมายที่ตั้งใจ พร้อมหรือยัง หนึ่ง สอง สาม เรามาเริ่มกันที่นะคะ ผู้ที่เลือกใบที่หนึ่งนะว่าทำอย่างไรนะคะ ถึงจะสำเร็จตามเป้าหมายที่ตั้งใจไว้นะคะ เรามาดูกันนะว่าใบแรกนะคะไพ่จะแนะนำอะไรคุณนะ ของผู้ที่เลือกใบที่หนึ่งนะคะ เป็นชาริออตนะคะ ก็คือมุ่งมั่นตั้งใจใช้ความสามารถใช้สติปัญญาของคุณนะคะ ลุยออกไปเลยกล้าที่จะออกไปเผชิญนะคะ กล้าที่จะ ตัดสินใจเรียนรู้พัฒนาความสามารถของคุณก้าวออกไปข้างหน้าอย่างมุ่งมั่นเลย ด้วยพละกำลังที่มีนะคะ รู้เลยว่าจะใช้ด้านขาวหรือด้านดำของตัวเองออกมานะ และดูซิว่าในเรื่องการงานถ้าคุณกำลังเจอ เรื่องการงานที่เป็นปัญหาอุปสรรคติดขัดคุณอยู่นะคะไพ่จะแนะนำอย่างไร Ten of Wands นะคะ ใช้พลังงานความสามารถของคุณที่มีนะทำทุกอย่างให้เต็มที่นะคะ อดทนนะ เก็บรวบมาแล้วก็จัดการให้ดีๆนะคะ เพราะตอนนี้ดูมองว่าภาระของคุณเยอะเกินไป แต่มันเกิดจากการที่คุณ จัดระบบของตัวเองไม่ดีนะ เริ่มทำตรงนู้นทำตรงนี้ก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยลองจัดดูซิว่าไหนที่สามารถไปในทางเดียวกันได้นะคะ แล้วจับรวบมารวมกันเอาไว้เนี่ย เห็นไหมคะ จับรวบมารวมกันเอาไว้ แล้วก็ทำพร้อมกันทีเดียว จะได้เสร็จทีละงาน แล้ววางแผนวันต่อวันนะคะ ว่าจะแก้ไขอย่างไรเนาะ ต่อมาในเรื่องการเงิน ดูซิผู้ที่เลือกใบที่หนึ่ง อ่า Six of Wands นะคะ มาแต่เรื่องเงินกับมาแต่เรื่องงานนะคะเนี่ยไพ่เงินยังไม่ออกมาเลยนะ ก็คือหมั่นหาที่ปรึกษานะคะ มีหลายคนรวมกัน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณต้องลองมองหลายๆคนรอบข้างนะคะ ที่เขามีความประสบความสำเร็จในเรื่องการเงิน การลงทุนต่างๆนะ ว่าเขามีกรอบการลงทุน การเรียนรู้ที่จะพัฒนาความสามารถของตัวเองยังไงนะคะ ไปร่วมหุ้นส่วนกับเขาได้ไหม แบบนี้นะ จะช่วยให้คุณนะคะ มีความมั่นคงทางการเงินมากขึ้น เรียกได้ว่าต้องสร้างช่องทางหลากหลายทางการเงินให้ตัวเองนั่นเองนะคะ อย่ามีรายได้แค่ทางเดียว แบ่งเก็บ แบ่งลงทุนนะคะ แบ่งใช้ หลายๆอย่าง และแบ่งช่องทางที่ให้เงินงอกเงยขึ้นมาอีก ให้เงินไปต่อเงินนะคะ ก็จะทำให้ สำเร็จมากขึ้นเนาะอ่ะแล้วเรื่องสุขภาพของคุณล่ะทำอย่างไรนะคะ อ่ะ Five of Pentacles อ่ะ ต้องระมัดระวังเรื่องสภาวะจิตใจของคุณนะคะ บางอย่างเนี่ยคุณรู้สึกอ่อนแอห่อเหี่ยวไปกับ ความรู้สึกของตัวของคุณเองที่คุณคิด และมองในเรื่องเล็กๆเนี่ยมองในเรื่องเล็กๆเหมือนเด็กน้อย ไม้ขีดไฟคนนี้นะคะว่าทำไมถึงไม่มีใครสนใจในสุขภาพเนี่ยอย่าละเลยนะ อย่าละเลยนะคะแม้กระทั่งตัวคุณเองก็อย่าละเลยนะคะ เดินเข้าไปหาหมอหน่อย นะอย่ามองว่าเอ๊ะแค่นี้ไม่เป็นอะไรหรอกนะคะ ไปหาหมอนะเงินคุณไม่ได้ไม่มีนะคะมันมีสวัสดิการหลายๆอย่างมากนะคะถ้าเกิดคุณมัวแต่รอนะให้คุณมีเงินมากขึ้นบอกได้เลยว่าเดี๋ยวพอเหมือนเด็กคนนี้นะคะไม่ขีดหมดนะ สุดท้ายก็ ลุกลามนะคะก็ตายนะตามตามตำนานของเด็กไม้ขีดไฟคนนี้นะคะแต่ก็คือเรื่องสุขภาพของคุณเนี่ยถ้ายังเป็นไม่หนักอยู่นะคะก็แนะนำว่าให้ไปหาหมอซะแต่ถ้าคุณมัวแต่รอให้คุณเงินพร้อมนะคะก็ต่อไปเนี่ยลุกลามบานปลายรักษาไม่ได้แล้วจะ เสียใจเอาอ่ะดูซิว่าถ้าคุณตัดสินใจนะไปหาหมอเลยผลออกมาจะเป็นยังไงคะ นี่เลย Queen of Wands นะคะ Queen of Wands เลยนะแข็งแรง มีความสามารถหลากหลายที่จะไปสร้างงานสร้างเงินของตัวเองขึ้นมาอีกเยอะเลยนะเนี่ย เห็นไหมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไปหาหมอซะนะคะอย่าเสียดายเงินเล็กน้อยนะที่ทำให้สุขภาพคุณแย่ลงกว่าเดิมนะคะไม่งั้นแล้วคุณจะไปทำงานหาเงิน เพื่อที่จะมาดูแลคนที่คุณรัก และครอบครัวที่คุณรักไม่ได้นะ นะผู้ที่เลือกใบที่หนึ่งนะคะอ่ะเรามาดูซิแล้วเรื่องความรักล่ะ เรื่องความรักนะจะทำอย่างไรให้สำเร็จคะกับคนที่คุณตั้งเป้าหมายเอาไว้เนี่ย The Sun นะคะ The Sun เนี่ยชวนกันเลยนะคะออกไปเที่ยวหากิจกรรมทำร่วมกันนะยิ้มให้เยอะๆทำตัวให้ร่าเริงสนุกสนานในแบบของคุณนะเป็นตัวของคุณเองให้มากที่สุด Sun คือพระอาทิตย์พระอาทิตย์ถ้าเป็นทางโหราศาสตร์สากลนะคะก็คือตัวของคุณเองเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยทำตัวเองให้สดใสร่าเริงนะคะยิ้มให้เยอะๆอย่าทำตัวแบบว่าเวลาอยู่ด้วยแล้วอึดอัดหน้าหดหู่นะคะแต่งตัวให้ดูดีในแบบที่เป็นตัวคุณเวลาเขาเห็นแล้วคุณเป็นกำลังใจให้เขาได้แบบนี้นะคะเป็นที่พึ่งพาพึ่งพิงให้ได้ เนาะคอยเติมพลังใจซึ่งกันและกันนะคะคุณจะจีบผู้หญิงคนนี้สำเร็จนะ บอกได้เลยแล้ว บทสรุปแล้วเนี่ยถ้าคุณทำตามนี้นะคะผลออกมาจะเป็นยังไงของผู้ที่เลือกใบที่หนึ่ง Two of Pentacles นะคะ ก็ยังมีปัญหาวนเวียนอยู่อย่างนี้นะ มันก็ยังไม่ได้จบสักที แต่ถามว่าคุณ manage ได้ไหม บอกได้เลยว่า manage ได้นะคะ manage ได้ manage ให้ดีก็พอนะ มันก็ต้องยังมีคาราคาซังอย่างนี้อยู่หน่อย มันต้องใช้เวลานะคะ อดทน เดี๋ยวเรามาดูซิค่ะว่า Daily Message นะคะ จาก Daily Guardian Angel นะคะ คุณควรที่จะบอกตัวเองอย่างไรในทุกๆวันนะ กับเรื่องที่คุณตั้งใจเอาไว้จะได้สำเร็จตามเป้าหมายนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ตัวของคุณเองนะ อ่า There is nothing worry to worry about นะคะ คือมันไม่ได้มีเรื่องอะไรที่จะต้องน่าวิตกกังวลเลยนะ ไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาอะไรอยู่เนี่ย บอกได้เลยว่า เรื่องเหล่านี้มันไม่ได้มีอะไรให้น่าวิตกไปมากกว่านี้เลยนะคะ และใบต่อมา Fresh Air นะคะ อยู่ในที่บรรยากาศดีๆ สิ่งแวดล้อมดีๆนะ ทำให้จิตใจคุณบริสุทธิ์สนุกสนานนะคะ หลายๆอย่างเนี่ยจะช่วยฟื้นพลังงานของคุณกลับมาให้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะ เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าใบสุดท้ายนะคะ ขออนุญาตเลื่อนไพ่นิดนึง จะได้มีพื้นที่นะคะ ในการวางไพ่เพิ่มเติมนิดนึงนะ ขอโทษนะคะ ไพ่น่ารักไหม <laughs> ดูแล้วจะได้ไม่ต้องเครียดนะคะ เป็นน้องคุกกี้นะ ทั้งหลายนะคะ ในตัวการ์ตูนต่างๆ มาให้กำลังใจคุณนั่นเองนะ และใบสุดท้ายนะคะคือ Steady Progress นะคะ ก็คือมุ่งมั่นตั้งใจนะ ต้องมีความมุ่งมั่นตั้งใจกับเรื่องที่คุณกำลังจะทำจริงๆ นะกำลังทำอยู่จริงๆ แล้วคุณจะสำเร็จดำเนินการอย่างต่อเนื่องนะคะ ชัดเจนแน่วแน่ แล้วจะสำเร็จในสิ่งที่ตั้งใจนะคะ ถือว่าคุณโชคดีที่เข้ามาเจอคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้แม่หมอนะ ขอให้ผู้ที่เลือกใบที่หนึ่งนะคะ ผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคที่กำลังเจออยู่ได้ และไปสู่เป้าหมายที่ตั้งใจไว้ให้สำเร็จในเร็ววัน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เรามาต่อกันที่นะคะ ผู้ที่เลือกใบที่สองนะ ว่าคุณต้องทำอย่างไรนะคะ ถึงจะสำเร็จตามเป้าหมายที่ตั้งไว้นะคะ ที่ตั้งใจเอาไว้นั่นเองนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าไพ่นะคะ จะแนะนำและบอกอะไรคุณนะในเรื่องต่างๆนะคะอ่ะใบแรกนะ ท่านจะบอกอะไรคุณนะคะอ่า Nine of Cups นั่นเองนะเก้าถ้วยนะคะทำทุกอย่างด้วยความสุขนะอ่ะเห็นไหมมีถ้วยอยู่ข้างบนหัวนะคะ ใช้ไอเดียจินตนาการความคิดสร้างสรรค์ของคุณออกมานะคะ เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความรู้สึก ที่ทำให้คุณรู้สึกผ่อนคลายสบายใจและมีความมั่นใจนะ มีความมั่นใจในเรื่องที่คุณทำไอเดียต่างๆอยู่ในมันสมองของคุณนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยทุกๆอย่างก็จะสำเร็จได้ตามที่คุณตั้งใจจากมันสมองของตัวคุณเองที่ทำด้วยความสุข ไอเดียจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ที่มาจาก ใจจริงของตัวคุณนะคะ และใบต่อมานะ ถามว่าแล้วถ้าคุณมีปัญหาในเรื่องการงานล่ะ นะคะ คุณต้องทำอย่างไรไพ่จะแนะนำว่า The World นะคะ ต้องออกไปเจรจาติดต่อสื่อสารนะคะ ใช้ทุก skill ที่คุณมีเลยนะ เครือข่ายต่างๆ วงวานสังคมนะคะ ติดต่อหาความรู้เขาให้เยอะๆนะคะ แม้กระทั่งผ่านสื่อออนไลน์นะ ต่างชนชาติต่างภาษาใช้ได้หมดนะคะ ในทุกช่องทางที่คุณไป ในทุกพื้นที่ที่คุณเคยไปเดิน ทุกที่ที่คุณเคยสัมผัสประสบการณ์เหล่านี้นะคะ มันมาจาก สิ่งที่จะแก้ไขปัญหาให้คุณได้เนี่ย ต้องบอกว่ามาจากประสบการณ์เหล่านี้ในทุกๆที่ที่คุณได้เคยลงไปทำ ลงไปสัมผัสพบเห็นด้วยตัวของคุณเองนั่นเอง นะ ต่อมานะคะ ในเรื่อง การเงินล่ะ ทำอย่างไรนะคะ การเงิน Nine of Wands Nine of Wands อ่ะต้องเรียกว่าจัดระเบียบให้ดีๆเลยนะคะ เพราะตอนนี้ค่อนข้างที่จะมีภาระหนักมาก และแถมอะไรไม่ว่านะ คุณยังไปรับภาระคนอื่นเขามาอีกเนี่ย การเงินเนี่ย คุณก็ต้องจัดสรรระเบียบของตัวเองให้ดีก่อน อย่าค่าของตัวเองนะคะ ยังไม่มั่นคงพอนะ อย่าเพิ่งไปรับภาระของคนอื่น หรือไปช่วยคนเหลือ คนอื่นเขาจนเกินกำลังความสามารถของตัวคุณนะคะ เดี๋ยวคุณจะเจ็บหนักนะ เพราะว่าสุดท้ายเนี่ย ถ้าเกิดคุณให้เขายืมไปนะคะ หรือไปช่วยเหลือเขาแล้วเขาไม่คืนเนี่ย ตัวคุณนี่แหละที่จะแย่นะเนี่ย ตอนนี้ แย่อยู่แล้วนะคะ ระวังนะ ให้บอกเลยว่า อย่าเพิ่งช่วยเหลือใครดูแลตัวเองให้ดีก่อนเนี่ยบาดเจ็บมาแล้วเนี่ย น้ำแข็งโปะหัวเห็นไหมคะ นี่ต้องทำงานหนักแล้วก็เก็บให้ดีจริงๆ อย่าเพิ่งให้ใครนะ ใช้ให้พอดีนะคะ ต่อมาในเรื่องสุขภาพล่ะ ในเรื่องสุขภาพ ดูซิไพ่จะแนะนำอะไร ออกมาสองใบเลยนะคะ Eight of Pentacles นะ Nine of Eight of Pentacles นะคะแปดเหรียญนะคะ แล้วก็ติดมาด้วยเป็น Nine of Pentacles นั่นเองนะ บอกได้เลยว่าสุขภาพของคุณนะคะ ต้องใช้เงินในการรักษานะ ไปหาผู้ที่เชี่ยวชาญเฉพาะทางเฉพาะด้านดีกว่านะคะ ก็จะช่วยให้คุณนะประสบความสำเร็จในการรักษาที่หาย ได้มากขึ้น มันต้องใช้เงินในการรักษา คุณจะ อยู่แต่บ้านไม่ได้นะคะ แล้วก็หมั่นออกกำลังกายด้วยนะ หมั่นออกกำลังกายด้วย เพราะว่าจากที่ดูเนี่ยผู้ชายคนนี้นะคะ ทำงานใช้แรงยกเงินนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ต้องหมั่นออกกำลังกาย ดูแลตัวเองให้ดีนะคะ สุขภาพของคุณจริงๆ มันไม่ได้มาจากอะไรมาก มันมาจากการที่คุณไม่ค่อยได้ออกกำลังกายนั่นเองนะ แล้วในเรื่องความรักล่ะ คนที่คุณหมายตาไว้ ผู้ที่เลือกใบที่สอง ต้องพูดคุยเจรจาตกลงให้ชัดเจนนะคะ ถ้าคุณจะคบกับเขานะ คุณต้องดูความสามารถฐานะความเหมาะสมหลาย ๆ อย่างนะ justice นะคะ สมดุลในการที่จะเข้าไปพูดคุยเจรจา มีความชัดเจนกับเขานะ คนคนนี้ต้องการความชัดเจนนะคะทำอะไรให้ถูกต้องนะ ถ้าเกิดคุณรู้สึกคุณชอบเขาคุณเดินไปบอกเขานะคะ แต่ถึงเวลาเนี่ยต้องให้เวลาและให้โอกาสเขาด้วยนะ มองแล้วเนี่ยคุณค่อนข้างที่จะเป็นคนที่บ้างานพอสมควรนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่จะเดินเข้าไปหาเขาได้เนี่ยต้องจัดสรรเวลาตัวเองให้ดีก่อนนะคะ แล้วก็ให้เวลาถามตัวเองชัดเจนก่อนว่าอยากมีความรักเพื่ออะไรนะคะ คนคนนี้โอเคกับคุณจริงๆไหมนะ แล้วคุณจะได้คำตอบว่าคุณควรที่จะจัดการพัฒนาตัวเองอย่างไรนะคะ หรือเข้าไปพูดคุยกับเขายังไง แล้วถึงจะได้สำเร็จมากขึ้นนะ ส่วนถ้าใครมีความรักอยู่ในตอนนี้นะคะ ก็บอกได้ว่าสามารถขอแต่งงานได้นะ มีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ของคุณนะคะ มาถึงขั้นแต่งงานนะ แต่ถ้าเกิดคนมีคู่ก็ระวังเรื่องการเลิกลาเอาไว้ด้วยนั่นเองนะคะ คุยกันดีๆนะอ่ะและทุกๆอย่างแล้วเนี่ยนะคะ ถ้าคุณทำแล้วนะ ผลลัพธ์ออกมาจะเป็นอย่างไรไหนดูสีในทุกๆเรื่อง โอ้ Ace of Pentacles นะ ก็บอกได้เลยว่า คุณจะสำเร็จในสิ่งที่คุณตั้งใจได้เงินนะคะ เป็นความสุขความสำเร็จที่สามารถสร้างอนาคตของคุณได้เลยทีเดียว เป็นที่พึงพอใจมากๆนะ เพราะฉะนั้นแล้วลองพิจารณาทำดูนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า Daily Guardian Angel นะคะคำพูดอะไรนะที่เหล่านางฟ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกให้คุณใช้พูดในทุกๆวันนะคะ เพื่อที่จะทำให้คุณนะ ไปถึงความสำเร็จที่คุณตั้งเป้าหมายเอาไว้นั่นเองนะ เดี๋ยวเรามาดูกัน There is nothing to worry about it นะคะ ก็คือไม่มีเรื่องอะไรที่คุณจะต้องวิตกกังวลนะ ไม่มีเรื่องอะไรที่คุณจะต้องวิตกกังวลเลยนะคะในหลายๆอย่างเนี่ยมันคือธรรมชาติที่ทุกๆคนจะต้องได้เจอนะคะ และใบต่อมา Listen นะคะ Listen นะ ตั้งใจที่จะฟังนะ ฟังเสียงรอบข้าง ฟังเสียงคนที่อยู่รอบๆตัว เสียงธรรมชาติ เสียงใบไม้ เสียงทุกๆอย่าง เมื่อคุณอยู่ตัวคนเดียวนะคะ และในหลายๆอย่าง ถามและฟังเสียงจากภายในจิตใจของคุณเนี่ย จะให้คำตอบที่ชัดเจนและดีที่สุดให้กับตัวคุณนั่นเองนะ และใบสุดท้ายนะคะ Time to go นะคะ ถึงเวลาที่คุณจะต้องทำแล้วลงมือทำแล้ว และตั้งใจไปให้ถึงจุดมุ่งหมายตรงนั้นนะคะ คิดถึงอนาคตของคุณนะ ถ้าตรงตรงนี้นะคะ ไม่ใช่ที่ที่คุณจะต้องอยู่นะ ถึงเวลาที่คุณจะต้องออก เขาไล่คุณออก หรือเขาไม่อยากให้คุณทำงานด้วยเนี่ย แสดงว่าถึงเวลาที่คุณจะต้องไปแล้วนะคะ ไปแล้วจะเจอสิ่งที่ดีขึ้น การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้คือจะทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นกว่าเดิม และไปสู่ความสำเร็จที่มากขึ้นกว่าเดิมนะคะ อะไรที่ใช่ก็จะยังอยู่กับคุณ อะไรที่ไม่ใช่ก็จะหายออกไปนั่นเองนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe อ่านดวงสไตล์ตั๊กแตน ในทุกๆช่องทางเอาไว้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้แม่หมอผลิตคลิปดีๆออกมาให้ทุกๆคนได้ฟังนะ ขอให้ผู้ที่เลือกใบที่สองนะคะ ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตั้งใจ ไม่ว่าจะเจออุปสรรคปัญหาใดๆนะคะ ขอให้มีสติและมีปัญญา มีผู้เข้ามาช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชูจากตัวคุณให้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตั้งใจนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ แม่หมอเป็นกำลังใจให้นะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เรามาต่อกันที่นะคะ ผู้ที่เลือกใบที่สามนะ ว่าคุณจะทำอย่างไรนะคะ ถึงสำเร็จตามเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้นั่นเองนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ใบแรกนะคะ ต้องการบอกอะไรกับผู้ที่เลือกใบที่สาม ถือว่าคุณโชคดีนะคะที่เข้ามาฟังแล้วจะได้เอาไปใช้ปรับปรุงแก้ไขให้ชีวิตของคุณดีขึ้นนะคะ ในสถานการณ์ที่เป็นอยู่ในตอนนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันสิว่าไพ่ใบแรกเป็นอะไร Knight of Swords นะคะ Knight of Swords นะก็บอกได้เลยว่าทำเลย ตัดสินใจคิดอะไรอยู่นะคะ ลงมือทำเลยนะ ทำอย่างเร็ว ทำอย่างไวนะคะ แล้วจะประสบความสำเร็จอย่างที่ตั้งใจ ไม่ต้องลังเลแล้วนะคะ ไม่ใช่เวลาที่คุณจะมานั่งลังเลแล้วนะ อัศวินคนนี้เนี่ยมุ่งมั่นตั้งใจไปเลย และเป็นซามูไรอย่างนี้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ซามูไรเวลาตัดสินใจอะไรเห็นไหมคะ ตัดชึบ ตัดเลยนะคะ ลุยเลยนะ ม้ายังวิ่งไม่ทันเลยเนี่ย เจ้าตัวมาก่อนแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ต้องมีความเด็ดขาดชัดเจนและลงมือทำเลยนะคะ ไม่ใช่เวลาที่คุณจะมาลังเลแล้วค่ะ ต่อมาในเรื่องการงานนะ คุณควรที่จะทำอย่างไรนะคะ ถ้าเป็นในเรื่องการงานผู้ที่เลือกใบที่สาม Three of Wands นะคะ ถ้าถึงเวลาที่จะต้องออกนะคะ ก็ต้องเดินออกมาจากจุดนี้แล้วนะคะ อย่าหันหลังกลับไปมองอดีตนะ เพราะว่าในหลาย ๆ อย่างที่ผ่านมาเนี่ย เมื่อคุณตัดสินใจออกมาแล้วนะคะ คุณไม่ คุณไม่ต้องไปโหยหาอดีตของเก่า หรือเสียดายที่เก่า ตัดสินใจออกมาแล้วมองอนาคตให้ชัดเจนนะคะ มองอนาคตที่ชัดเจนและหมั่นขยันค้นคว้าหาความรู้นะคะ ในการสมัครงานและอัปเดตเรซูเม่ของคุณผ่านทางสื่อออนไลน์นะคะ มีเป้าให้ชัดนะ มีเป้าให้ชัด ทำงานเกี่ยวข้องกับต่างประเทศได้นะคะ หรือต่างถิ่นแดนไกลเนี่ย คุณถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนที่เปลี่ยนถิ่นเปลี่ยนฐานแล้วอะ นะคะ หรือทำงานเกี่ยวข้องกับทางออนไลน์กับช่องทางคนต่างประเทศเนี่ย นะคะ ใช้ทักษะความสามารถตรงนี้จะดีที่สุดนะ คุณถึงจะพัฒนาได้นะคะ ต้องไปที่ใหม่ ถึงจะดีกว่าเดิมนะ แล้วเรามาดูซิในเรื่องการเงินล่ะ ในเรื่องการเงิน นะคะ ว่า ไพ่จะบอกอะไร สำหรับผู้ที่เลือกใบที่สามเรื่องการเงินที่คุณกำลังเจออยู่บ้างทำอย่างไร Two of Cups นะคะ ต้องมีคนเป็นแรงบันดาลใจนะคะ สนับสนุนซึ่งกันและกันหาที่ปรึกษา ที่มีความสามารถมีความประสบความสำเร็จในทางการเงินนะคะ หรือแม้กระทั่งคู่รักคนรักของคุณชักชวนกันนะคะทำการลงทุนแพลตฟอร์มเก็บไว้ด้วยกัน คือหมายถึงว่าสร้างบัญชีเงินเก็บไว้ร่วมกัน ออมร่วมกัน ฝากในจุดที่คนที่ไว้ใจได้และมีความสุขนะ จะช่วยให้เงินงอกเงยมากขึ้น สิ่งที่คุณทำแล้วเนี่ยมีความสุขสุขใจ คุณทำเลยในเรื่องการเงินนะคะ คุยกับคนที่คุณรัก คนที่คุณชอบ คนที่คุณไว้ใจนี่แหละ นะ เขาจะเป็นที่ปรึกษาที่ดีกับคุณได้นะคะ ในเรื่องการเงิน เพราะฉะนั้นแล้วอย่าลืมไปพูดคุยกันให้ดีๆ ให้ชัดเจนนะคะ ถ้าคุณคิดที่จะลงทุน ต้องมีหุ้นส่วนนะคะ ทำเองคนเดียวไม่ได้นะ ในเรื่องการเงินตอนนี้นะคะ อ่ะ อาจจะต้องไปกู้ยืมมานั่นเองเนาะ อ่ะ ดูซิว่าแล้วถ้าคุณกู้ยืมมาจะเป็นยังไง Queen of Wands คุณมีทักษะความสามารถที่จะพัฒนาตัวเองขึ้นมาอีกนะคะ ในเรื่องการเงิน เอาเงินนี้ไปต่อยอดได้ แล้วสามารถคืนได้ด้วย คุณสามารถบริหารจัดการได้ดีนั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้ว ลองคิดดูให้ดีๆนะคะ ต่อมาในเรื่องสุขภาพล่ะ ไพ่อยากจะบอกว่าอย่างไรในเรื่องสุขภาพคะ Magician นะคะ คุณแข็งแรงดีนะ เพียงแต่ว่าคุณมีความคิดที่มากเกินไปอะ ทำงานหนักจนสมองนอนไม่หลับ เนาะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย คนที่กำลังป่วยอยู่นะคะ หนึ่ง อย่าคิดมาก สอง นะคะ ถ้าคุณหาหมอแล้วยังไม่หายให้เปลี่ยนหมอใหม่ นะคะ เปลี่ยนโรงพยาบาลใหม่ นะ แม้กระทั่งเป็นโรงพยาบาลรัฐ เป็นหมอที่เฉพาะด้านขึ้นไปอีกนะคะ ยอมเสียเงินเพิ่มขึ้นนะ แล้วคุณจะหายนั่นเองนะคะ ต่อมาดูซิ ว่าแล้วในเรื่องความรักล่ะ ในเรื่องความรักคนที่คุณหมายตาไว้นะ และความรักของคุณจะต้องทำอย่างไร Nine of Cups นะคะ ทำทุกอย่างที่คุณมีความสุข นะ ค่อยๆดูไปก่อน ดูให้ดีๆนะคะว่าคนคนนี้เนี่ย มีคู่อยู่แล้วหรือเปล่านะคะ คุณอาจจะกลายไปเป็นรักซ้อนเขานะ ดูให้ดีๆนะคะ จริงๆมองอยู่ตรงนี้นะ ดูว่าคุณก็มีความสุขด้วยตัวของคุณเองอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอยากจะมีหรือไม่อยากจะมีอยู่ที่ตัวคุณเลือกได้นะคะ และดูซิว่า ถ้าคุณมี ขึ้นมานะ จะเป็นอย่างไรในเรื่องความรักไหนดูซิ โอ้ Ten of Swords มันดูจะมีปัญหาติดขัดเยอะอะอาจจะด้วยจากความที่คุณเจ้าชู้ หรือเปล่า เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเคลียร์ตัวเองให้ดีๆนะคะ แล้วถ้าเกิดคุณเคลียร์ตัวเองอะให้ชัดเจน เปลี่ยนลุคตัวคุณใหม่ให้เป็นลุคที่ดูดีนะคะ ไม่ได้เป็นลุคเจ้าชู้ และก็คำพูดหลายๆอย่างของคุณดีขึ้น จะเป็นอย่างไร อ่า Ten of Pentacles เลย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณจะจีบเขาสำเร็จจากการที่คุณปรับเปลี่ยนลุคของคุณขึ้นมาให้ดูดี และคำพูดของคุณให้ดีนะ มาทั้ง Ten of Swords และ Ten of Pentacles นะ เพราะฉะนั้นผู้ที่เลือก ใบที่สาม ระมัดระวังคำพูดหน่อยนะคะ และลุคของคุณเองเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า Daily Guardian Angel นะคะ นางฟ้าผู้พิทักษ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์รอบๆตัวของคุณ อยากจะบอกให้คุณนะคะ พูดจาหรือบอกกับตัวเองอย่างไรในทุกๆวันนะคะ ให้คุณมี อ่า สองเหรียญมาด้วยนะคะ หมั่นพยายามทำทุกอย่างให้เต็มที่ทำเรื่อยๆทำบ่อยๆนะ ใบแรกปลิวออกมาก่อนอ่ะอยู่ดีเขาอยากจะบอกคุณก็บอกเพิ่มให้นะคะ อันนี้ก็อาจจะต้องทับขึ้นมาหน่อยนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกัน นะคะ ว่าครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ Daily Guardian Angel นางฟ้าเทวดาผู้พิทักษ์ของตัวคุณ ต้องการแนะนำและบอกอะไรผู้ที่เลือกใบที่สามในทุกๆวันคะให้คุณพูดบ่อยๆนะ Cupid นะคะทำทุกอย่างด้วยใจรักนะ คุณมีความรักที่น่ารัก คุณมีเสน่ห์ในตัวคุณเองที่เยอะมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยแบ่งปันความรัก ความน่ารักของตัวคุณ ความสดใสต่างๆในตัวคุณเนี่ย ออกไปให้กับผู้คนได้พบเห็นนะคะ ใบต่อมาคือ Family นะคะ คุณมีความอบอุ่นนะ ในหลายๆอย่างปัญหาต่างๆ ไม่มีใครรักคุณเท่ากับคนในครอบครัวนะคะ ถึงแม้คุณจะไม่ได้มีครอบครัวที่อบอุ่นมากนักนะคะ ก็ยังมีคนที่ทำให้คุณรู้สึกได้เหมือนกับ เป็นครอบครัวนะคะ งานทุกอย่างเนี่ยคุณทำ ทำด้วยความสุข ทำด้วยความรัก ทำเพื่อให้คุณมีครอบครัวที่มั่นคงนะคะ มีความสามารถในการดูแลทุกๆอย่างที่ดีนะคะ และใบสุดท้ายนะคะ Law Attraction นะคะ เชื่ออะไรได้อย่างนั้นนะ กฎแรงดึงดูดนั่นเองนะคะ เชื่ออะไรได้อย่างนั้น คิดอะไรได้อย่างนั้น อยากให้ชีวิตดีขึ้นมาในรูปแบบไหนนะคะ ก็ คิดในแบบนั้น วาดภาพความสำเร็จของคุณให้เยอะๆ อยากได้เงินให้คิดถึงเงิน อยากได้ความรักที่ดีให้คิดถึงความรักที่ดี จินตนาการออกมาให้เป็นรูปร่างนะคะ ภาพที่ชัดแล้วคุณจะดึงดูดเข้ามานะ ในเรื่องความคิดมาก่อนนะคะ งานอยากได้งานความมั่นคงและก้าวหน้าให้คิดถึงงานความสำเร็จที่คุณต้องการที่จะไปถึง สุขภาพที่แข็งแรงอยากได้ในรูปแบบไหน ก็คิดถึงสุขภาพของคุณในรูปแบบนั้นนะคะ แล้วคุณจะได้อย่างที่ตั้งใจ ถือว่าคุณโชคดีมากที่เข้ามาเจอกันในวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe อ่านดวงสไตล์ตั๊กแตนในทุกๆช่องทางเอาไว้ด้วยนะ เป็นกำลังใจให้แม่หมอนะคะ ผลิตคลิปออกมาให้ทุกๆคนได้ฟังนะ ยังไงก็ขอให้เป็นกำลังใจให้ผู้ที่เลือกใบที่สามมีความ รักที่ดี มีความน่ารักในตัวเอง มีความสุขความอบอุ่น และมีแรงดึงดูดในความคิดต่างๆ ใน แง่บวก และเพิ่มพลังความสามารถของตัวคุณเองให้ดีนั่นเอง แม่หมอเป็นกำลังใจให้คุณประสบความสำเร็จในเร็ววันนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ